เรือลำละ200ล้านบาทไม่ใช่ 200บาทนะทุกคน200ล้านบาท
นั้น 200 พาแฟนมาเดทตอนคืน
คือ ดีมากได้ feel มากทุกคน ก็มันใช่ มาเริ่มแล้วป้า record แล้วใช่ไหมตอนนี้เรา warp มาที่
Riverside Bangkok นะครับ
ครับผมกับรายการ
วาบิ
Wabi Vlog
ก็วันนี้พาพี่น้องมาเดท
ไม่เรามาดู
พี่มาเดท
survey เวลาเราจะแบบเผื่อไปเดทกับแบบคนรู้ใจอะไรอย่างงี้
พามาดู survey ก่อน
เขาบอกไม่แต่ปกติเรา เห็นนะเจ้าพระยาชินเพราะว่าส่วนใหญ่จะมาปล่อยปลากันปล่อยปลาก็ที่หัดมาด้วยกันอ่ะยังไง
ใช่เหรอ จำได้แล้วจำได้แล้ว
โคตรแกงอ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเรือของที่นี่นะเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
น้องกรี๊ดเลยน้องกรี๊ดเลยให้ข้อมูลเท็จหรือเปล่าก็คือที่นี่นะคะเป็นเรือที่ลำใหญ่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆนะฮะ
ใช่ครับมี 2ลำนะมีอะไรบ้างนะ
มีเป็นบุฟเฟ่ครับผมเรือหนึ่งก็จะเป็นบุฟเฟ่จะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วน à la carte ก็คือมาได้ทุกวันนะก็คือสั่งเมนูตามสั่ง
ใช่ครับ
ตามนั้นหลายใบก็มาถามเอาเองอยากรู้ก็ถามเอาและส่วนบนเนี่ยทุกคนที่เราเห็นนะคือตอนนี้เราอยู่บนชั้นเขาเรียกว่า rooftop เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเป็นแบบชาบูฮะไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นธรรมชาติโรเซ่เขาก็อย่างเงี้ยแหละ บ้านะ
เราไปขึ้นเรือกันดีกว่า
ไปแล้วเหรออยากกินชาบูอ่ะเป็นไงน้องตัดผมใหม่น่ารักว่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปขึ้นเรือลำไหนเรือลำไหน อ่ะ
เรือ
ช็อตเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือ à la carte กันนะครับ
โอเคดูแล้วตอนแรกเกิดเถียง
บ๊ายบาย มาแล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือนะทุกคนตอนนี้เขาให้ขึ้นประมาณ2 ทุ่มใช่ไหมแต่ว่าสามารถขึ้นก่อนได้
ใช่ จริงตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำฮันแม่น้ำเทมส์ เค <laughs> ไปขึ้นเรือกัน
เช็คชื่อก่อนไหม
ปกติเราก็เขาจะมีแบบว่าให้เลือกใดๆเราจะไปดูกันว่าเรือลำละ200ล้านบาทจะเป็นยังไงกันจ้ะซึ่งเราโต๊ะ226ไปค่ะ เราได้เมากับเจ้าของไปนะเขาบอกว่าเรือเนี่ยคือก็ราคาแบบโอ้ยก็นี่ถามว่าเท่าไหร่ประมาณแบบ200
ประมาณนั้น
ไม่ใช่ 200บาทนะทุกคน200ล้านบาท
200 บาทเรือของเล่นหรือเปล่าอย่างนั้นนะ
200 บาท นี่รู้สึกว่าเราคุ้มนะเพราะว่าจ่ายหลักร้อยหลักพันแบบแล้วแต่ช่วงถ้าเป็นช่วงโปรก็แบบ8 7 800แต่เราได้กินบุฟเฟ่เลยนะกุ้งตัวแป้งๆเขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดมากซึ่งเราจะไปลองกันว่าเด็ดจริงไหมแล้วที่สำคัญคือมันแบบ800บาทแล้วได้นั่งชมแม่น้ำเจ้าพระยาดูกินลมชมวิวทะเลฟินๆแล้วก็ลมเย็นๆเราไปดูกันอยู่กับแบบใต้แสงจันทร์ใต้แสงเทียนกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเรา
อีหมากับอีหมาน้อย
ก็ ไม่อีหมาดิ
ก็น่ารักดี
แล้วเราได้นั่งเรือทั้งหมด2 ชั่วโมงนะครับทีนี้
ครับผมไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไปดูบรรยากาศกันเลย
นี่เลยโต๊ะเราแล้วก็ไม่ใช่226ดีเลยเราอยู่ริม เราได้โต๊ะริมแบบเขาเรียกว่าติดกับแม่น้ำพอดีอยู่ริมอ่ะอยู่ขอบอ่ะ
หรอจริงหรอ
เรานั่งข้างกันค่ะใช่ค่ะใช่ขอแบบ feel นางเอกเกาหลีอ่ะแบบผู้ชายแบบดึงเก้าอี้ให้
อ๋อ
อยากลองอ่ะ
เราต้องเรียนตัวนี้ดิ
หนักมันไม่เคยอ่ะ ปกติอ้ามานั่งอ่ะต้องไงแล้วก็อย่างงี้ ขอบคุณค่ะ กำลังจริงนะ จับไว้ก่อน ขายสวยไม่พอเราต้องขายขำนะทุกคน
ก็คือเอิร์ธก็
คือผมนั่งแล้วจริงๆ
หงายแล้วก็ตกน้ำลงไปเลย
อยากกินน้ำอ่ะ
มามีน้ำลาย
แล้วไป
เอาน้ำที่ไหนอะดูดน้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรอบเรือกันนะฮะว่า
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงถ้าทุกคนมองไปทางขวานะฮะก็จะเห็นน้ำครับ
ทางซ้ายนะครับ
ห่วงยางครับ
ก็คืออย่าอธิบายก็ได้อย่างนี้ จริงๆทุกคนคือแบบว่าดีมากอยากให้ทุกคนมานะฮะเพราะว่าบรรยากาศแต่ละท่าแต่ละสะพานเนี่ยมีความ unique แตกต่างกันมากๆอยากให้ทุกคนมาเคยมาตอนเด็กๆรอบนึงนะชอบเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นความทรงจำเลือนรางแล้วแต่เราได้มาซ้ำรอยอีกทีอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า happy
ใช่ครับหนักคอ ครับ แก่แล้วเนาะมันก็เลยลืมตอนเด็ก
แก่แล้วแก่แล้วเขาไม่เรียกว่าแก่อะเขาเรียกว่าโตอย่างมีคุณภาพ
คือเวลาแบบลอดแต่ละสะพานเขาก็จะมีแบบตะโกนแล้วเสียงมันจะก้องกัน
เฮ้ยอะไร
น้ำ
โอเค จะเล่นอะไรอ่ะเอาจริงแบบว่าเห็นทั้งฝั่งพระนครแล้วก็ฝั่งธนอยากให้มาจริงๆคือ
พาแฟนมาเดทตอนกลางคืนนะ
ดีมากได้ feel มากทุกคน
รับรองแฟนรักแฟนหลง
ใช่ฮะ
ต้องพามาน่าเสียดายอ่ะเราไม่มีแฟน
นั่ง เอเชีย
เรามีแค่พี่น้อง
เสียดายว่าโสดอ่ะ
เสียดายโสดแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งทุกคนจะได้เห็นวัดครับ
ใช่ฮะ
สองฝั่งสวย
ตอนนี้เราก็ happy ฮะ ไปกัน มาเราต้องมาเล่นไหนๆก็ถึงทั้งที่แล้วเราต้องมาแบบลมพัดเย็นๆหัวเรือแล้วเตรียม
คืออะไรเตรียมอะไร
ไม่เคย
มา
ไม่มี sound ประกอบเหรอ
นะ
พยายามมาเนี่ย
เราทำอะไรกันนะ
เริ่มหลุด
นี่ใกล้ถึงสะพานแล้วโอ้โอ้
โอ้ย โอ้ยอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ผมเกือบลงไปว่ายน้ำแล้ว
จริงๆเกือบแล้วนะ
ใกล้ถึงสะพานแล้วเดี๋ยวเรามาเฮลกันดีกว่า
ร้อนอะอะไรก็แล้วแต่อะ
รอถึงสะพาน
รอดูปรากฏการณ์ที่สะพานทุกคน
เตรียมเฮลเตรียมเฮล
คือกระซิบทำไมเขาได้ยินมันเป็นไมค์
อะไร
ยังไม่ถึง
อ้าววัยรุ่นส่งเสียงหน่อย
ไม่วัยรุ่นแล้วค่ะ
อ๋อไม่วัยรุ่นแล้วอันนี้วัยกลางคนมาอีกสะพานหนึ่งมา
งงๆนิดนึงแต่ก็โอเคทุกคนสวยมากนี่คือแลนด์มาร์คสำคัญชอบมากจริงๆแบบว่า
โอเค ขอบคุณขอบคุณไม่ต้องชม
คะแลนด์มาร์คค่ะ คล้ายๆกันอยู่เพราะหน้าแข็ง
อย่าให้พูด
นนไป
คือแลนด์มาร์ค
อ้าวอันนั้นคือวัดอะไรอะวัดอรุณหรือวัดแจ้งใช่ไหมเดียวกันซึ่งอยู่ฝั่งธนซึ่งก็จะชอบมากจริงทัศนศึกษาจากเชียงใหม่แต่ละทีก็คือต้องมาแวะชอบ
อืม
อุ้ยนี่อันนี้จริงมุมดี ดี น่ารักอะ สวยมากสวยมากซึ่งเจดีแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเจดีทรงพระปรางนะครับสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ ชิบะชัยเซลฟี่มา โอเคฮะ
โอเคฮะตอนนี้ข้าวก็น่าจะพอมันทุกคน
หิวมากไปกินกัน
เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน หลังจากที่เราทั่วเรือมาแล้วนะครับมีอะไรบ้างไหนแนะนำ
อาหารมาแล้ว ขอกินน้ำก่อน
ครับ
ดีอาหารแบบหน้าตาน่าทานมากทุกคนตอนนี้หิวมากเอาจริง
มีอะไรบ้างเริ่มอย่างแรก
เริ่มที่ท้ายสุดเขาจะเริ่มจาก appetizer ก่อนแล้วก็ไปที่ main course
เออ
แล้วก็จบด้วยไม่รู้นี่คือเมี่ยงคำทุกคนเมี่ยงคำปกติก็กินแบบทุกคนน่าจะรู้วิธีแต่อันเนี้ยคือเพิ่งเคยเห็นทุกคน
ใช่ อันนี้คืออะไรชื่ออะไร
เขมรชนลาว
แจ๊ะตีเขมรตีลาวเมื่อกี้บรือ
โอเค เนี่ยเขาบอกว่าให้ห่อกับคะน้าลักษณะการกินคือเดียวกันคือแบบจะไม่มีน้ำจิ้มก็คือตักห่อกินกุ้งอบวุ้นเส้นไม่ต้องสอนซีฟู้ดน่าจะทราบกันนั่นอะไร
ครับ ปูอะไรกระชังปูในกระชัง
ปูในกระชัง และอันนั้นเขาบอกว่ามันเป็น signature อีกอันหนึ่ง
ห่อหมก
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนทุกคน
ห่อหมกหัวอ๋อไปผักปักปัก
ไว้หน้าหัว
อะไรก็เป็นปูผัดผงกะหรี่
อันนั้น เป็นปูผัดผงกะหรี่ฮะชอบมากอันนั้นสาคูแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อ
แล้วนะอะไร ใช่แล้วครับ
และนี่อะไร
อันนี้โล้น
และนี่คือพระอาทิตย์ในตอนกลางคืน
สะท้อนไฟ
โล้นโล้นตบปาก
หิวแล้วอ่ะไป
หิวแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันให้ทุกคนดูมันแบบ เอาเลย
ฮะฮะ
อร่อยอันนี้ปูเขาทุบเขาอันนั้นมาให้เรานะคือแบบเป็นเนื้อหมดแล้วอ้ายาเนื้อน้อง แตกแตนอยู่นะว่าไม่ได้จริงๆต้องมาปังเลยรู้สึกว่าคุ้ม
เดี๋ยวล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วดิเมื่อกี้ไงตอนก่อนขึ้นเรือ
โอเค
ดีสดเลยก็คือน้ำจิ้มปังน้ำจิ้มดี แกให้ยังอ่ะ มาดิมาดิอะไรก็แล้วแต่
ดูไปแล้ว
อยู่นางเอกเกาหลีกินแล้วก็คือต้องน่ารักแล้วก็สวยมันจะแบบโกโก้อย่างเงี้ยแหละ
ต้องซุ่มซ่ามด้วยซุ่มซ่ามด้วย
ต้องอุ้มซ่าแล้วแบบผู้ชายชอบอันนี้เดี๋ยวเขาห่อให้นะตัวเอง
เอาจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห ใบหนึ่งก็คือครึ่งจาน
ใบเหมือน
ใบหนึ่งครึ่งจานมันเยอะมันใหญ่ไป
ใบหนาด มาอร่อย โปกินให้หน่อยนะเนี่ยตั้งใจทำจริงได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เห็นไหม มันได้เห็นไหม
อันนี้คือ อะไรนะปูในกระชัง
ค่ะอยากกินอันนั้นน่ะที่เป็นมะพร้าวอ่ะขอหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะป้อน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 
อืม
เป็นไง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
ดี
ปูเต็มคำ
feel เหมือนแบบกุ้งชุบแป้งทอดแต่ว่าเปลี่ยนเป็นปูอ่ะ
อืม
อร่อยอันนี้หนูรอเลยเพราะหนูชอบห่อหมกอันนั้นคือมะพร้าวอ่อนปะหรือกุ้งตักมาเลยตักมาทั้งอันเลยกุ้
โอ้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 
งแบบ กุ้งแชบ๊วยเป็นตัวๆเลยทุกคน มานี่ค่ะ
มันตักไม่ขึ้นนะ
มานี่
ติดอะไรอ่ะ เอาสัก อย่าบอกนะจะเอาเข้าปากอะเมื่อกี้
อร่อย
กินบ้าง
หล่นหยุดหล่นไปแล้วไปไหนครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับอาหารและก็เรือนั่งเล่นสวยๆของทาง Riverside นะครับผม
ใช่ครับ
Riverside Bangkok นะครับ
ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ช่วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วเดี๋ยว vlog หน้าจะเป็นอะไรรอดูนะครับ
ไปติดตาม
บ๊ายบาย